สวัสดี Summoner จากทีมงานผู้พัฒนา Summoners War ค่ะ ก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องที่เราได้เตรียมมาให้เหล่า Summoner ในวันนี้ ทีมงานขอขอบคุณเหล่า Summoner สำหรับความสนใจ และก็สนับสนุน collab ที่ผ่านมาด้วยนะคะ การ collab ร่วมกับแอนิเมชันเป็นเรื่องที่ท้าทายสำหรับเรามากทำให้มีทั้งเรื่องที่น่าตื่นเต้นและก็เรื่องที่เป็นกังวล แต่ทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปด้วยดี ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งสำหรับการสนใจและการสนับสนุนที่ไม่ให้กันมาโดยตลอดค่ะ พวกคุณนี่ไม่ค่อยให้ความสนับสนุนกับพวกเราเลยนะคะ ใช้ไม่ได้เลย
โอ้โหต้องขอโทษแทนผู้เล่นทุกคนจริงๆเลยนะครับที่เขาไม่ค่อยให้ความสนับสนุนเกมกันเลยเนอะแต่อย่างน้อยก็มีผมคนนึงนะครับที่ยังคงให้ความสนับสนุนเกมอยู่ยังไงผมก็เป็นกำลังใจให้กับผู้พัฒนาทุกคนเลยนะครับโอเคครับเรามาดูเนื้อหากันดีกว่าสำหรับเกมนะครับมีการเพิ่ม monster ปลุกพลังขั้นสองตัวใหม่มาให้ฮะอุ้ยน่ารักมากๆเลยนะครับสำหรับฮาปูนะฮะ
monster ปลุกพลังขั้นสองที่จะเพิ่มเข้ามาในคราวนี้ คือฮาปุนั่นเอง ฮาปุในรูปลักษณ์ที่ดูงาม และมีเสน่หาตัวจับยากนี้ น่าประทับใจมากเลยใช่ไหมคะ ความน่ารักน่าชังของเธอนั้นเปลี่ยนแปลงไป กลายเป็นท่าทางอันสง่าผ่าเผยที่เด่นสะดุดตา ฮาปุจะเป็น monster ปลุกพลังขั้นสองที่สามแห่งมิติลูเม ต่อจากมนุษย์หมาป่าและเหมียวหมัดแมวค่ะ ถึง monster ปลุกพลังขั้นสูงจะมีรูปลักษณ์ที่สง่างามเปี่ยมเสน่ห์ แต่ skill ที่แข็งแกร่งขึ้นของมันก็เป็นอีกหนึ่ง point สำคัญใช่ไหมคะ เราจึงได้เลือกเตรียมคำอธิบาย skill มาธาตุหนึ่งเพื่อช่วยความผ่อนคลายของเหล่า summoner ไว้ ไปดูกันเลย
อ่ะก็จะมีทัดมืดที่เขาปลูกมานะครับอ่ะตัวอักษรสีฟ้าเนาะ skill สองนะครับเพิ่มเติมมาก็คือโจมตีศัตรูสามครั้งครับแต่ละครั้งมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังทีละหนึ่งอันหุยลบ buff ได้ด้วยนะฮะทำเล่นกันไปเลยทีเดียวแล้วด้วย skill ดั้งเดิมของมันเนี่ยจะสามารถรบกวนการฟื้นฟูเลือดของศัตรูครับก็คือลบ buff แล้วก็ห้าม heal นั่นเองในส่วนของ skill สามครับมีเพิ่มเติมเข้ามาก็คือโจมตีร่วมกับพรรคพวกอีก สองถึงสาม ครั้งอุ้ยทำเล่นนะฮะ skill ดั้งเดิมมันก็คือโจมตีสี่ครั้งเนาะแต่ละครั้งมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดพลังป้องกันเป็นเวลาสอง turn ครับสำหรับเวลา cooldown คือเวลา cooldown ของ skill สูงสุดแล้วอ๋อก็คือจะเป็นสี่ turn นะฮะเออนานใช้ได้เลยนะเออแล้วก็การโจมตีร่วมกับพรรคพวกอีก สองถึงสาม ตัวเนี่ยก็คือค่อนข้างเก่งเลยแต่ที่เขาทำ สองถึงสาม เนี่ยจะมีความกาชาเกลือหน่อยนะฮะก็คือถ้าสองทีก็จะต่ำกว่าสามทีอะไรอย่างนี้เนาะอ่ะถ้าให้ผมเดานะครับก็คือการลากสามเนี่ยจะถือว่าโกงไปเนาะตัวละครที่ผ่านๆมาที่ติด meta นะก็จะลากสามกันทั้งนั้นเลยนะครับพวกตระกูลอินุทั้งหลายเออเขาก็เลยอาจจะมีความไม่อยากให้เก่งเกินนะครับก็เลยแบบมีความกาชาสักหน่อยสองครั้งสามครั้งอะไรอย่างนี้นะฮะอ่ะแล้วก็ skill หนึ่งนะครับของฮาปูเนี่ยโจมตีศัตรูสองครั้งมีโอกาสเจ็ดสิบที่จะลดพลังโจมตีเนาะ เอ๊ตัวนี้ไม่ได้มีเกราะแตกฮะ ตอนแรกผมนึกว่าตัวนี้มีเกราะแตก เอออาจจะมีฮาปูสักธาตุที่ทำเกราะแตกได้หรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ก็โอเคครับ เราก็เล่นฮาปูตัวนี้ร่วมกับตัวละครที่ skill หนึ่งเกราะแตกเนาะ เออจะได้ลากเพื่อนแล้วเกราะแตกด้วยนั่นเองสำหรับผมตอนนี้อาจจะต้องรอดูตัวอื่นก่อน เพราะว่าสำหรับธาตุมืดอาจจะเฉยๆฮะ เออคือมันก็เก่งนะ แต่มันจะเก่งที่ skill สามอย่างเดียวเลยหนึ่งกับสองก็คือไม่ได้เหมาะกับความสามารถมันสักเท่าไหร่ เออ หลักๆเลยคือเกราะแตกไงอินุไฟมันมีเกราะแตกในตัวใช่ไหมแต่ตัวนี้ไม่ได้มีนะครับอ่าก็จะมีเกี่ยวกับการห้ามฟื้นเลือดอะไรเงี้ยเนาะ
ทุกท่านน่าจะอยากรู้ skill ของชาติอื่นๆกันด้วยใช่ไหมคะ ตอนนี้เรากำลังตั้งใจพัฒนาให้ออกมาดีที่สุดอยู่ ดังนั้นช่วยรออีกสักนิดนะคะ
โอเคได้เลย อ่าต่อไปนะครับจะเป็นจำนวนครั้งในการ recharge พลังงานหลุมมิติครับ ก็คือปรับจาก สาม เป็น ห้า ครั้งใน เจ็ด วันฮะ คือยังไงวะ ก็คิดว่าน่าจะ recharge เร็วขึ้นเนาะอ่าแต่ตัวเลขนี้ผมงงๆยังไงก็ไม่รู้นะครับ ห้า ครั้งใน เจ็ด วันอ่าเพื่อปรับให้เหมาะสมกับอัปเดตการปลุกพลังขั้น สอง ในคราวนี้ด้วย ซึ่งน่าจะช่วยให้ทุกคนปั้น monster ปลุกพลังขั้น สอง ได้เร็วขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะต่อไปจะเป็นด่านใน dungeon ปลุกพลังขั้น สอง ก็จะมีธาตุอยู่ตามนี้เลยระดับ ห้า จะเป็นธาตุน้ำเนาะในส่วนของเงื่อนไขเหมือนจะยังไม่ได้บอกนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นเงื่อนไขอะไรเนาะเออเพราะว่าไอตัวปลุกพลังมักจะมีเงื่อนไขที่ทำให้เล่นยากนะครับอ่านี่จะเป็นในส่วนของเพิ่มฟังก์ชัน monster สนับสนุนครับก็คือจะมี monster สิบ ตัวฟรีให้เราได้เล่นกันนะครับ monster ตรงนี้ครับจะใช้ได้แค่โจมตีเท่านั้นนะฮะไปป้องกันไม่ได้เนาะอ่ะก็เหมือนเดิมเลยนะครับ monster ที่มีอยู่นะจะมีในสภาพที่อัปเกรดแล้วรวมถึงใส่ rune แล้วก็ artifact ที่คำนึงถึงความสมดุลให้เรียบร้อยแล้ว พร้อมใช้ได้เลย ก็คือเราทำอะไรกับมันไม่ได้เนาะกดปุ๊บใช้ปั๊บอะไรอย่างนี้นะครับ รายชื่อ monster สนับสนุนที่มีให้จะคงอยู่ไปตลอด season ครับ แล้วก็จะมีการเปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับใน season ถัดๆไป อย่างไรก็ตาม monster สนับสนุนในสงครามแห่งการยึดครอง season สิบหก จะยังคงเป็นตัวเดิมไปจนถึง season สิบเจ็ด และจะมีการเปลี่ยนรายชื่อ monster ใหม่ใน season สิบแปด ค่ะก็อารมณ์เหมือนขี้เกียจนะครับ ช่วงแรกนะครับชิมลางไปก่อนสอง season นะฮะขี้เกียจเปลี่ยนอะไรอย่างงี้ <laughs> อ่านี่จะเป็นรายชื่อตัวฟรีทั้งหลายนะครับ ก็ประกอบไปด้วยโทเทมน้ำ วาเคลลี่น้ำ อีฟิตไฟ พาลาดินไฟ แพนด้าลม จักรพรรดิลม สลัดน้ำ ช็อกโก้ลม โอนิมูชะไฟ คีตะเทพีมืดอ่ะก็ใครอยากเล่นตัวไหนก็จัดการได้เลยนะครับ วิธีใช้ monster สนับสนุนนะฮะก็จะมีปีกอยู่มุมล่างซ้ายเนาะอ่ะกดเข้าไปก็จะมี monster ให้เราเลือกนั่นเองนะครับ ก็เหมือนกับ อาร์ ที เอ เลยเนอะอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ monster สนับสนุนที่ใช้ไปแล้วในครั้งหนึ่งในการต่อสู้ครับ จะไม่สามารถใช้ซ้ำได้อ่ะก็เหมือนกับตัวละครปกติเรานะครับ ใช้ซ้ำไม่ได้เนาะเฮ้ยอันนี้ผมชอบมากเลยครับ เพิ่มฟังก์ชันตั้งค่าให้แสดงความเร็วการโจมตีในการต่อสู้ฮะโอ้โหมีตัวเลขบอกเลยว่ะสุดยอดไปเลยนะครับคุณนะ ความเร็วการโจมตีครับจะขึ้นมาแสดงตำแหน่งของเลเวล monster เดิมอ่ะเพราะงั้นเราจะไม่เห็นเลขเลเวลแล้ว ซึ่งก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่เนาะอันนี้สำคัญกว่าเยอะเลยนะครับ อ่าความเร็วการโจมตีไม่ใช่เพียงค่าความเร็วพื้นฐานเท่านั้นนะครับยังได้คำนวณรวมกับค่า rune และ artifact ที่ใส่ด้วยนะครับ skill ผู้นำ skill guild แล้วก็ skill summoner โอ้โห รวมทุกอย่างเลยนะครับ เสาที่เราอัพอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็จะแสดงตัวเลขมากสุดถึง สาม หลักอ่าไม่รู้ใครทำถึง สี่ หลักได้ไหมนะครับ <laughs> ไม่น่ามีเนาะห้าร้อยนี่ก็เวอร์มากแล้วไม่น่าเป็นไปได้ใช่ไหมเออเอฟเฟกที่เกี่ยวกับความเร็วการโจมตีทั้งหมดของ summoner จะแสดงขึ้นแบบ real time นะครับทำให้รู้ความเร็วการโจมตีของ monster ได้ตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมต่อสู้ครับ ยกตัวอย่างเช่น หากคุณเลือก monster ที่มี skill เพิ่มความเร็วการโจมตีให้ monster พรรคพวกเป็น monster ผู้นำอ๋อก็คือ lead speed นั่นเองนะครับ ความเร็วรวมที่คำนวณมันจะ refresh ใหม่ โอ้โห เรียกได้ว่าอำนวยความสะดวกแบบสุดๆเลยนะครับ ชอบมากเลย คืออันดับแรกเราก็เลือกตัวเข้า deck ไปก่อนนะครับ เกมมันก็จะคำนวณให้เลยเนาะ โอ้โห ยอดเยี่ยมไปเลยนะครับ ดังนั้น Summoner ก็จะสามารถดูความเร็วของ monster ที่ปรับได้แบบ real time เลยนะครับ เตรียมการต่อสู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมาก ๆ ก็แน่นอนว่าเราก็จะสามารถมองให้ตัว support เร็วกว่าตัว ซี ซี เร็วกว่าตัว damage ได้ง่ายดายมากยิ่งขึ้นด้วยตัวเลขเหล่านี้นั่นเองเนาะอ่ะทั้งนี้ครับฟังก์ชันแสดงความเร็วการโจมตีจะถูกเพิ่มเข้าไปในเมนูตั้งค่านะครับ สามารถใช้งานได้หลังจากตั้งค่าแล้วครับ โดยจะเพิ่มเข้าไปในเมนูพร้อมกับโหมดแสดงธาตุอ่ะเพราะงั้นหลังจากอัปเดตครับ เราจะต้องเข้าไปติ๊กเนาะ มันถึงจะมีฟังก์ชันนี้ให้เราได้ดูกันนั่นเองนะครับ นอกจากนี้หากมี monster ที่ไม่ได้ใส่ rune หรือว่า artifact อยู่ จะมีการแสดงไอคอนเตือนว่าไม่ได้ใส่ rune ขึ้นมาก่อนความเร็วการโจมตี เออ ดีเหมือนกันนะครับ เออ ดังนั้น monster ที่ยังไม่ได้ใส่ rune หรือ artifact จะไม่มีค่าความเร็วการต่อสู้แสดงขึ้นมา เพื่อให้เห็นว่ายังไม่พร้อมต่อสู้ เออ ดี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 ใช้ได้ใช้ได้นะครับ อ่านี่ครับ ปรับปรุงให้ไอเทมจากการสร้าง rune สูงเป็น หก ดาวเท่านั้น ก็คือ craft rune ครับ ได้แค่ หก ดาวเท่านั้นแล้วนะฮะ
ที่ผ่านมาเราได้พยายามปรับปรุงให้ทุกท่านสามารถฟาร์ม rune ที่ดีขึ้นด้วยการอัปเดตห้วง โอ เอ จี เข้ามา แล้วก็ dungeon ไคลอสและมีการปรับเพิ่มอัตรา drop rune เราจึงคิดว่าควรเพิ่มอัตราการสร้าง rune ให้แล้ว
อัปเดต Reloaded นี่น่าจะปี สอง ปีแล้วนะครับ เพิ่งมาคิดได้อะไรอย่างงี้ <laughs> เอ้ยอย่าไปว่าเขาต้องชมนะครับ เดี๋ยวเขาหาว่าเราไม่สนับสนุนเกมเลย เออ เราต้องให้กำลังใจเขานะครับ เออทำดีมากเลยเนาะ
จึงจะมีการปรับปรุงให้ไอเทมที่ได้จากการสร้าง rune มีเพียง หก ดาวเท่านั้น และจะไม่มี ห้า ดาวอีกต่อไปในอัปเดตเวอร์ชัน แปดจุดห้าจุดศูนย์ ค่ะ
ตบมือ
ซึ่งเหล่า summoner มือใหม่ที่มี rune ไม่เพียงพอ น่าจะได้ประโยชน์จากการปรับปรุงครั้งนี้กันเยอะเลยนะคะ เราหวังว่าการหา rune หก ดาวได้ง่ายขึ้นจากการสร้าง rune นี้ จะช่วยให้ผู้เล่นได้เล่นง่ายขึ้นมากๆเลยนะคะ น่าจะยังมีเหล่า summoner ที่คิดว่าควรมีการปรับปรุงในส่วนของ rune อื่นๆอีก และการปรับแค่การสร้าง rune สูงยังไม่พอใช่ไหมคะ
<laughs> อีไอพวกละโมบโลภมากแค่นี้ยังไม่พอใจกันอีกนะพวกเอง
เลยจะเขิดกระซิบบอกเพิ่มว่าในปลายเดือนตุลาคมที่จะมีอัปเดตเวอร์ชัน แปดจุดห้าจุดหนึ่ง นั้น รอพบกับการปรับปรุง rune และ artifact อื่นๆอีกได้เลยค่ะ
นี่นะไอพวกโลภมากแค่นี้ไม่รู้จักพอนะดูดูเขามีอัปเดตให้อีกในอนาคตนะครับอย่าลืมรอกันนะ
เรากำลังเตรียมงานกันอย่างแข็งขันโดยมีจุดประสงค์ให้สามารถจัดการและใช้งาน rune และ artifact ที่มีได้อย่างสะดวกยิ่งขึ้น โดยจะมาแจ้งให้ทราบอีกครั้งในข้อความผู้พัฒนาที่เกี่ยวกับรายละเอียดปรับปรุง rune และ artifact หลังจากอัปเดต แปดจุดห้าจุดศูนย์ แล้วค่ะ ดังนั้นเราติดตามอัปเดตเวอร์ชัน แปดจุดห้าจุดหนึ่ง กันด้วยนะคะ แล้วเรายังมีอีกหนึ่งเรื่องที่จะมาอัปเดตกันจะมาบอกล่วงหน้ากันด้วยค่ะ
อ่านี้เป็นอัปเดตของเวอร์ชัน แปดจุดห้าจุดหนึ่ง แล้วนะครับ เออรอบนี้จะยังไม่มีเนาะคือเป็นการปรับปรุงสนามฝึกต่อสู้ครับเฮ้ยไหนยังไงสิผมไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับสำหรับสนามฝึกต่อสู้นะฮะ
สนามฝึกต่อสู้ที่มีอยู่เดิมนั้นเป็นการเล่นที่ค่อนข้างตายตัวด้วย skill ที่ถูกกำหนดไว้แล้วและผลลัพธ์ค่อนข้างชัดเจนเราจึงคิดว่านี่อาจไม่ตอบโจทย์จุดประสงค์เดิมของเนื้อหานี้นัก
อืมจุดประสงค์เดิมคืออะไรนะอยากรู้เหมือนกันแต่ก็ดีแล้วครับที่คิดได้นะ
ดังนั้นเราจึงได้เตรียมเกี่ยวกับการปรับปรุงสนามฝึกต่อสู้เพื่อให้ทุกท่านได้เพลิดเพลินไปกับความต่อเนื่องของ turn monster การได้เปรียบเสียเปรียบธาตุและเอฟเฟกต์เสริมพลังลดพลังซึ่งเป็นองค์ประกอบพื้นฐานของ Summoners War ด่านที่มีอยู่เดิมจะถูกลบออกไปทั้งหมด และจะมีการออกแบบด่านใหม่อีกครั้งเพื่อให้สอดคล้องกับการปรับปรุงครั้งนี้ค่ะ
เฮ้ยแสดงว่าคนไม่เคยเล่นต้องไปเล่นก่อนไหมไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้ของหรือเปล่าครับอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ
ดังนั้นจึงขอแจ้งให้ทราบล่วงหน้าว่าสนามฝึกต่อสู้ที่มีอยู่เดิมจะสามารถเล่นได้จนถึงปลายเดือนนี้เท่านั้นและจะหายไปหลังอัปเดต แปดจุดห้าจุดหนึ่ง ค่ะ
ชิบหายแล้วเอ้ยของก็อดได้เดี๋ยวคนไม่ได้เล่นนะฮะโดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นอัปเดตที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับที่ชื่นชอบที่สุดเนี่ยก็จะเป็นไอ้พวกตัวเลขตรงนี้เนาะตัวเลขค่า speed เออทำให้เราเล่นเกมได้ง่ายขึ้นจริงๆมากเลยนะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของสนามฝึกต่อสู้เนี่ยอันนี้น่าจะเหมาะกับมือใหม่มากๆเลยเนาะที่แบบตัวยังไม่ค่อยดีอ่ามาถึงเนี่ยเริ่มเล่นมาเราเน้นทีมฟาร์มก่อนส่วนกิลเนี่ยอ่าเขามีตัวละครให้เราเล่นกันอยู่แล้วนะครับก็อาจจะยังไม่ต้องมาโฟกัสมากเออใช้ตัวพวกนี้ไปก่อนอะไรอย่างงี้เนาะเออดีมากๆเลยนะครับสำหรับอัปเดตตรงนี้นะครับอ่ะแล้วก็พวกตัวปลุกพันสองเนี่ยรอดูก่อนว่าตัวอื่นนะจะมีตัวอะไรที่ skill น่าสนใจกันบ้างนะครับอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมติ้งไว้นะไม่แน่ใจก็คือที่เขากำลังจะเอาออกไปเนี่ยไอสนามฝึกต่อสู้เนี่ยคือถ้าคนไม่ได้เล่นก็คือจะไม่ได้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับถ้าเกิดเป็นงั้นจริงเนี่ยใครที่ยังไม่ได้เล่นนะครับก็ต้องรีบเล่นกันเนาะไม่งั้นก็จะอดได้รับของรางวัลกันไปเลยนะครับโอเคครับสำหรับอัปเดตเวอร์ชัน แปดจุดห้าจุดศูนย์ นะครับกระผมเฮียผู้ดำเนินรายการก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับแต่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งปิดคลิปทิ้งไปไหนนะครับเฮียขออนุญาตส่งไม้ต่อให้กับทีมงาน Com to Art ได้กล่าวทิ้งท้ายกันสักเล็กน้อยนะครับ
และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดที่เราเตรียมมาในวันนี้เราพบกับเนื้อหาที่เราจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะแต่ก่อนที่จะจบข้อความผู้พัฒนาในวันนี้เราขอพูดถึง เอส ดับเบิลยู ซี สองพันยี่สิบสี่ กันสักเล็กน้อย ก่อนอื่นเราขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจและกำลังใจอันเต็มเปี่ยมแก่ เอส ดับเบิลยู ซี สองพันยี่สิบสี่ ทุกคนด้วยนะคะ การแข่งขันรอบคัดเลือกสิ้นสุดลงด้วยดีจากความสนับสนุนของทุกท่าน และประตูสู่ World Finals ด่านแรกยุโรปคัพก็ประสบความสำเร็จอย่างงดงามเช่นกัน ทีนี้ก็ถึงเวลาของการแข่งสนามถัดไปแล้ว อเมริกาคัพที่จะจัดขึ้นในวันที่ สิบสาม ตุลาคม และ เอเชียแปซิฟิกคัพที่จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม มาลุ้นกันไปพร้อมกันนะคะว่าใครจะได้ก้าวสู่รอบ World Finals ไปด้วยกันนะคะ อย่าลืมร่วมลุ้นกันในกิจกรรมทายผล เอส ดับเบิลยู ซี สองพันยี่สิบสี่ เพื่อรับรางวัลกันด้วยนะคะ ทีมงานขอขอบคุณผู้เข้าแข่งขันทุกท่านที่เต็มไปด้วยการต่อสู้ และขอเชิญชวนเหล่า summoner มาร่วมเชียร์และส่งกำลังใจให้เหล่าผู้แข่งขันที่กำลังเตรียมพร้อมสำหรับรอบภูมิภาครอบ World Final ที่กำลังใกล้เข้ามาถึงกันด้วยนะคะ และเราจะกลับมาอีกครั้งในข้อความผู้พัฒนาฉบับหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ